สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ผมช่องเหลี่ยมจัด ฟิชชิ่งนะวันนี้พามาตกปลานิลนะครับด้วยไส้เดือน จะเป็นผมบัว
ของมึงอ่ะ
เออ นะครับมาตกที่ บ่อแถวบ้านนะบ่อฝรั่งนะ วันนี้นะมากับ ตาแก้มนะครับ แล้วก็ ใครไม่รู้ครับคนนี้ น้าเต่านี่เองนะฮะน้าเต่านะ เป็นไงน้าเต่าวันนี้
ยังไม่มีตัวครับแห้วอยู่
เฮาอยู่นะ โทฟี่คือใครวันนี้
หืม
วันนี้ใครได้เยอะสุดเลย
ตะแก้มครับตะแก้ม
ตาแก้มเลยฮะ
พระเอกของวันนี้ครับ
พระเอก หน้าห้าหกตัวได้แล้ว ใช้อย่างนี้ธรรมชาติเนี่ยดู ครับเดี๋ยวใช้ไส้เดือนนะเอ้ย
เต็มเต็มคันยาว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 
เบ็ดผมเดี๋ยวติดตามชมครับ
เสียเซลล์เลยครับพี่ติมวัดไม่ปิดหน้าลอกครับ เรียบร้อยครับแห้ว โดนสายมาด้วยครับโอ้โห แห้วเลยครับแห้วเลย
ปลากินนะครับ ยังไงครับ
ซูมไปที่ทุ่นไอ้เหี้ย ถ่ายซูมไปที่ทุ่น วิ่งแล้ว
ไปแล้ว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 
แม่วิ่งแล้ว
อยู่ไหม อยู่ไหม แห้วครับ ยังไงครับ เหมือนเดิม
เพิ่มเติมคือ
แห้ว
แห้ว
ติดตามชม เดินแล้วเดินเดินแล้วเดินแล้ว
โดนรอบนี้โดนเต็มเต็มรอบนี้โดน รอบนี้ไม่แห้วนะครับ
อะไรนะ
ไม่แห้วครับรอบนี้ไม่แห้วครับมีตัวครับ
ใครไม่แห้ว เขาไม่แห้วแต่เราอะแห้ว
อ่า
หรือใหญ่อะ
ตัวครับรอบนี้มีตัว ไซส์กำลังกินครับไม่เล็กไม่ใหญ่
เนี่ยมีคนพากส่วนตัวนะโอ้ สุดยอดนะ อ้าวตีลังกานะวันนี้ โชว์ตัวนะนะก็ ยอดสุดยอด ยอดไปเลยนะแก้มนะรอดอีกแล้ว รอดอยู่คนเดียว นะเต่า
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับกดถ่ายไม่ทันครับมาแล้วติดมุมปาก มาแล้วครับมาแล้ว
ยอดครับ
ไม่แห้วแล้วนะครับไม่แห้วแล้ว
เดี๋ยวรอเชือดคน ตากล้องอย่างเดียวนะ
ครับผม
ยอดครับ แห้วอีกแล้วนะครับน้องๆ
ไม่ได้
แห้วไปอีก
โอ้ยนี่ไงได้ครับได้
<laughs> ปลากายครับ ปลากายเป็นถุงครับ เดี๋ยวที่สามชมครับ ลุดลุดย่อนลุดย่อนลุด ย่อนลุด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 ลุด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 
มาแล้วนะครับสี่นิ้วติมนะครับ
ลุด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 เออมันไม่หลุดลุดลุด
สี่นิ้วติมนะครับ
เอ้ยดูซ้ายผมว่าซ้ายพี่ต่างเลย
ไม่แห้วนะครับสี่นิ้วติม
ดูซ้ายผมว่านี่อ่ะเดี๋ยววัดสี่นิ้วก่อน
นี่อันนี้สี่นิ้วผม
อ่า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 สี่นิ้วผมและสี่นิ้วผมคุณรอดโอเค
สี่นิ้วติมเนี่ย
อ่าอ่าสี่นิ้วนะ
รอดนี่สี่นิ้ว สี่นิ้วอ่ะรอด
โอ้เชื่อเลย รอดเฉยเลย
รอดนะครับรอดแถมเหยื่อยังอยู่ด้วยหน่อยหนึ่ง
สรุปวันนี้เป็นไงครับ รอดแล้ว
สรุปรอดแห้วนะครับรอด ผมไม่แห้วนะครับ
ใช่ไหน
ไม่แห้วนะครับห้ามือติมครับ
ห้ามือ
ห้านิ้วครับห้านิ้ว
ใช่นี่
Everybody fucking jump!